สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์ของทาง มาเวล มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Hawkeye ฮีโร่ธนูพิฆาต เป็นซีรีส์ในปี 2021 ซีซั่น 1 ตอนที่ 6 สำหรับในเรื่องนะครับ เอเลนอร์เดินทางมาพบกับคิงพิน ซึ่งเธอบอกคิงพินว่า เธออยากออกจากวงการนี้แล้ว คิงพินบอกให้เธอใจเย็น แต่เอเลนอร์บอกว่าเธอจัดการเรื่องอามันไปแล้ว คู่หมั้นของเธอก็ถูกใส่ร้ายเรื่องสโลนอีก และลูกสาวของเธอก็มายุ่งเรื่องนี้มากเกินไป เธออยากยุติบทบาททั้งหมด คิงพินทำอะไรไม่ได้ เธอจึงออกไป ซึ่งการสนทนาของทั้งสอง เยเลนาอัดคลิปไว้ได้ทั้งหมด และส่งไปให้บิชอป บิชอปจึงให้ฮอคอายดู บิชอปจึงรีบติดต่อหาแม่ทันทีเพื่อสะสางเรื่องนี้ แต่ฮอคอายบอกให้เธอใจเย็นก่อน เมื่อเอเลนอร์ออกไปแล้ว มายามาพบคิงพิน มายาบอกคิงพินว่า เธอไม่อยากตามล่าคนที่ฆ่าพ่อเธอแล้ว คิงพินถามว่าทำไม เธอตอบว่า เพราะตามล่าไป พ่อของเธอก็ไม่ฟื้นขึ้นมา เธอจึงขอพักชั่วคราว คิงพินจึงอนุญาต เมื่อมายาออกไปแล้ว คิงพินจึงให้คาซีไปจัดการกับเอเลนอร์ ทางด้านบิชอปและฮอคอาย ฮอคอายบอกว่าเราต้องสร้างลูกศรกลเพิ่มเติม บิชอปถามว่าเราทำได้จริงๆเหรอ ฮอคอายนำบิชอปมาที่ห้อง ทั้งสองช่วยกันสร้างลูกศรกล ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบ ฮอคอายถามบิชอปว่า เธอแน่ใจเหรอว่าจะทำเรื่องนี้จริงๆ บิชอปจึงเล่าเรื่องในวัยเด็ก เธอเห็นฮอคอายช่วยเหลือผู้คน เธออยากเป็นเหมือนฮอคอายบ้าง ฮอคอายจึงเข้าใจ วันต่อมา มีการจัดงานฉลองคริสต์มาสของบริษัทเอเลนอร์ ฮอคอายและบิชอปไปงานฉลองก่อน แต่ก็ไม่เจอเอเลนอร์ ซึ่งตอนนั้นแจ็คอยู่ในงานเช่นกัน บิชอปเดินตามหาแม่ แต่แม่ของเธอก็ยังไม่มา ทางด้านคาซี เขาได้นำมาเฟียชุดวอร์มเฝ้าตึกดังกล่าวไว้ เพราะได้รับคำสั่งจากคิงพินให้มาจัดการกับเอเลนอร์ ซึ่งภายในงานนั้นมีตำรวจที่เล่นละครกับบิชอปมาดูแลอยู่ในงานด้วยเช่นกัน ตอนนั้นเองบิชอปก็เห็นเยเลนาด้วย แต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้ เมื่อเอเลนอร์มาถึงในงานแล้ว บิชอปรีบไปเจอแม่ และบอกให้แม่ตามเธอมา บิชอปให้เอเลนอร์ดูคลิปที่เอเลนอร์คุยกับคิงพิน เอเลนอร์ตกใจอย่างมากที่ลูกสาวเธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ตอนนั้นเองฮอคอายยืนคุยกับตำรวจ และเขาเห็นแสงเลเซอร์ คาซีที่เห็นฮอคอายเขายิงปืนใส่ แต่ฮอคอายหลบได้ทัน คนในงานจึงวิ่งหนีกันชุลมุน ฮอคอายจึงออกไปจัดการกับคาซี ทางด้านบิชอปเมื่อเธอรู้ว่ามีเหตุวุ่นวาย เธอบอกให้แม่อยู่ที่นี่ บิชอปออกไปสมทบกับฮอคอาย แต่เธอกลับเจอเยเลนาซะก่อน เยเลนาออกตามหาฮอคอายเพื่อทำงานของเธอให้เสร็จ แต่บิชอปมาขวางเธอไว้ บิชอปและเยเลนาจึงเกิดการต่อสู้กัน ทางด้านฮอคอายเขาสามารถจัดการกับคาซีได้ แต่เขาเจอกับเยเลนาที่จะมาฆ่าเขา โชคดีที่บิชอปวิทยุมาบอกก่อนทำให้ฮอคอายรอดตาย บิชอปที่เห็นว่าเยเลนากระโดดตึกลงมา เธอจึงใช้สลิงโหนตัวลงมา และก็ปลอดภัยในที่สุด ส่วนฮอคอายเขากระโดดโดยใช้สลิง แต่สลิงขาดทำให้เขาตกอยู่ในต้นคริสต์มาส บิชอปที่เห็นอย่างนั้น เธอจึงยิงธนูและโค่นต้นไม้ลงมา ฮอคอายจึงตกจากต้นไม้ได้ ทันใดนั้น มาเฟียชุดวอร์มล้อมฮอคอายและบิชอปไว้ ทั้งสองจึงใช้ลูกศรที่เตรียมมาจัดการกับเหล่ามาเฟียชุดวอร์มจนสามารถจัดการได้ทั้งหมด ตอนนั้นเองตำรวจวิทยุมาบอกว่าเจอตัวเอเลนอร์แล้ว ทั้งสองจะไปหาเอเลนอร์ แต่คาซียิงปืนมาที่ฮอคอาย ฮอคอายจึงบอกให้บิชอปล่วงหน้าไปก่อน เขาขอจัดการทางนี้ ทางด้านเอเลนอร์ที่กำลังขึ้นรถเพื่อหนี ทันใดนั้นคิงพินจับเธอได้และชกไปที่เธอ บิชอปบอกให้คิงพินหยุด แล้วเธอก็ยิงธนูใส่คิงพิน แต่คิงพินไม่เป็นอะไร เข้ามาซ้อมบิชอป เอเลนอร์จึงขับรถชนคิงพินอย่างจัง บิชอปเห็นอย่างนั้น เธอเข้าไปต่อสู้กับคิงพินต่อ แต่คิงพินแข็งแกร่งกว่ามาก บิชอปทำอะไรไม่ได้เลย จนบิชอปใช้ลูกศรกลทั้งหมด จนสามารถระเบิดคิงพิน จนคิงพินสลบไป บิชอปออกมาหาแม่ และพบว่าเอเลนอร์ปลอดภัย ทันใดนั้น ตำรวจมาจับตัวเอเลนอร์ในโทษฐานคดีฆาตกรรมอามัน ทางด้านฮอคอายเขาจะเข้าไปจัดการกับคาซี ปรากฏว่ามายามาจัดการคาซีซะก่อน ส่วนฮอคอายปะทะกับเยเลนาที่ปรากฏตัวขึ้น มายาเข้าไปต่อสู้กับคาซี เธอบอกคาซีว่าให้หนีไปกับเธอ แต่คาซีบอกว่าเขาทำแบบนั้นไม่ได้ เขาไม่สามารถอยู่ในสองโลกได้ มายาจึงตัดสินใจฆ่าคาซีตายในที่สุด ทางด้านฮอคอายเขาต่อสู้กับเยเลนาสุดความสามารถ แต่เขาสู้เยเลนาไม่ได้ ก่อนที่จะถูกเยเลนาฆ่า เขาผิวปากเป็นเพลงที่นาตาชาชอบผิวปากเป็นประจำ เยเลนาจึงยอมรับว่าฮอคอายไม่ได้ตั้งใจฆ่านาตาชาจริงๆ ฮอคอายบอกว่านาตาชาเสียสละตัวเองเพื่อพวกเราทุกคน เยเลนาจึงปล่อยตัวฮอคอายไป เมื่อเหตุการณ์สงบแล้ว บิชอปกลับมาดูศพคิงพิน แต่เธอพบว่าคิงพินหายไปแล้ว ซึ่งคิงพินที่รอดไปได้นั้น เขาเดินเข้ามาในตรอกหนึ่ง แต่มายามาขวางเขาแล้วใช้ปืนยิง หลังเหตุการณ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว วันต่อมาในวันคริสต์มาส ฮอคอายนำบิชอปมายังบ้านของเขา ซึ่งภรรยาและลูกๆต้อนรับบิชอปเป็นอย่างดี ฮอคอายเรียกบิชอปมานอกบ้าน ซึ่งเขาบอกให้บิชอปเผาชุดโรนินให้เขา เธอจึงเผาชุดโรนินไป และฉาก end credit ของซีรีส์เรื่องนี้ จะเป็นฉากแสดงละครเวทีในธีมเรื่องอเวนเจอร์ที่รักษาเมืองนิวยอร์กนี้ไว้ได้ จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 6 สำหรับความรู้สึกหลังรับชม จบซีรีส์เรื่องนี้ได้ดีมากครับ ดูอบอุ่นดี และฉากแอคชั่นทำได้สนุกมากครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ส่วนเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร รอชมนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ